สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Isuzu dmax 2020 นะครับ ซึ่งตัวของผมเนี่ยมันเป็นตัวแรกเลย เป็นรุ่นแรกที่ออกมา แต่มันเป็นตัว S นะครับ 4 ประตู ตัวนี้ก็เป็นตัวแบบธรรมดามากครับ ไปดูกันครับ
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถผมนะครับที่บอกไว้นะครับ เป็น Isuzu dmax 2020 ตัวแรกนะครับสำหรับอาการรถที่แบตเตอรี่ มันเสื่อมนะครับ เพราะว่ารถของผมเนี่ยมันก็ 4 ปีนะครับ นับตามปีรถผมเนี่ยออกมา 2020 เลย นะครับ มันก็ตามปีแล้วตอนนี้ก็ 4 ปี แบตเตอรี่ก็เสื่อมเป็นธรรมดานะครับ คืออาการเนี่ยมันจะสตาร์ทแล้วมันหนักๆนะครับ ก็คือมันเวลาที่เราเปิดแอร์มันเหมือนจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ หรือบางทีสตาร์ทติด แต่มันก็จะมีอาการหน่วงๆ ซึ่งต่างจากปกตินะครับ ปกติเนี่ยจะต้องสตาร์ทปุ๊บมันจะต้องติดปั๊บนะครับ แต่อันเนี้ย อาการแบตมันเริ่มไม่ดีนะครับ ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแบตเตอรี่ที่ใช้กับ Isuzu รุ่นนี้นะครับ จะเป็นรุ่นอะไรนะครับ นี่นะครับของ Isuzu dmax นะครับ ตัวหน้านี้ไม่ต้องไปจำนะครับ เราจำแค่ตัวนี้ไว้นะครับ คือรุ่นเนี่ยต้องเป็น LN3 เท่านั้นนะครับ เพราะว่า L หมายถึงว่าขั้วบวกมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าเกิดเป็น LN3 ทุกรุ่นนะครับ มันจะเป็นแบตเตอรี่ 75 แอมป์เพราะว่าเครื่อง 1.9 นะครับ ก็จะใช้แบตเตอรี่ที่ 75 แอมป์ก็เพียงพอแล้วนะครับ ในรถเดิมๆนะครับ เพราะของผมนี่ก็เป็นรถเดิมไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เห็นไหม ทุกอย่างมันยังเดิมหมดนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แบต 75 แอมป์ก็เพียงพอแล้วนะครับ ซึ่งเป็นไซส์ปกติของเขาเลย นี่นะครับ ถาดนี่ ถ้าเกิดว่าเราซื้อ LN3 มาเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงถาดนะครับ ถาดเราใช้ถาดเดิมได้เลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันสามารถใส่ได้มากกว่านี้นะครับ เป็น LN4 ก็ได้นะครับ แต่ว่ารถเดิมๆเนี่ย LN3 ก็เพียงพอแล้วนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่สั่งมานะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูนะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมก็สั่งเป็น 3K แบตเตอรี่นะครับผม รุ่น LN3 DIN 75 นะครับ อันนี้ก็คือ 75 แอมป์นะครับ L นี่นะครับ อย่างที่บอกก็คือขั้วบวกจะอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ นี่คือขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นขั้วลบนะครับผม ตัวแบตเตอรี่จะเป็นแบตพร้อมใช้นะครับ อันนี้มีไฟมาแล้วนะครับ สีเขียว สภาพ พร้อมใช้ครับ เช็คดูให้ทั่วๆนะครับ ประแจตัวที่ล็อกแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับเป็นเบอร์ 12 นะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ 12 2 ตัวนี้นะครับ และส่วนประแจที่ล็อก ขั้วแบตนะครับจะเป็นเบอร์ 10 นะครับ อันนี้เบอร์ 10 แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 10 เหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีการถอดนะครับ ให้ถอดขั้วลบก่อนนะครับผม แล้วค่อยมาถอดขั้วบวกนะครับถอดขั้วลบออกไปเลยแล้วก็มาถอดขั้วบวกทีหลังนะครับ แต่เวลาใส่ ให้ใส่กลับกันนะครับก็คือให้ใส่ขั้วบวกก่อนแล้วค่อยมาใส่ขั้วลบนะครับ เพื่อเวลาที่เราไข พวกน็อตอะไรแล้วเกิดไปถูก ตัวเนี้ยนะครับที่มันเป็นโลหะ เนี่ยมันจะได้ไม่ช็อตนะครับผม นี่นะครับก็ตอนนี้ผมก็ถอด ขั้วลบนะครับถอดขั้วลบก่อนแล้วก็มาถอดตัว ล็อกแบตนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาถอดตัวขั้วบวกแบตเตอรี่ออกทีหลังนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ ติดตั้งแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เวลาใส่นะครับก็ตามที่บอกเลยนะครับก็คือ เราจะต้องใส่ขั้วบวกก่อนนะครับก่อนมาใส่ขั้วลบนะครับเวลาใส่ขั้วลบไปก่อนเนี่ยเวลาเราเผลอ มันอาจจะไปพลาดโดนอุปกรณ์ตัวอื่นได้นะครับซึ่งทำให้เกิดประกายไฟแล้วก็มันจะเกิดการช็อตได้นะครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูนะครับว่า มันจะใช้งานได้หรือเปล่าครับ
ก่อนสตาร์ทนะครับ ต้องเช็คดูว่าเกียร์ว่างหรือเปล่า โอ้สบายเลยครับ แบตเก่านี่ จะออกหนืดๆนะครับ โอเค ใช้ได้ครับ สิ่งที่จะให้จำไว้ก็คือ ตัวนี้นะครับ LN3 นะครับผม จะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ จำไว้นะครับว่าตัวที่สำคัญก็คือตัวนี้นะครับรหัสนี้ LN3 นะครับมันจะขนาดเนี่ยมันจะลงตัว ถาดรองของเดิมได้พอดีนะครับ ถ้าเกิดเป็น LN4 นะครับไฟมันเยอะกว่าก็จริงแต่ว่า แบตมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับถาดเนี่ย ก็อาจจะใส่ไม่ได้นะครับผม ผมลืมบอกไปนะครับว่าเขาแถมแหวนสำหรับกันขี้เกลือมาด้วยนะครับ ให้เอาใส่ไว้ข้างล่างนะครับ นี่ เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวแหวนเขาจะใส่เป็นซองแบบนี้มาให้นะครับใส่ลงไปกับขั้วแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการขันขั้วแบตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ใบประกันนะครับของแบตเตอรี่นะครับผม ก็สแกน QR code นะครับแล้วก็ไปลงทะเบียน เป็นการประกันแบตเตอรี่ของเรานะครับผม
แล้วคนไหนนะครับที่ต้องการอยากจะได้แบตเตอรี่นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดในการสั่งซื้อไว้ให้ใครที่อาการรถสตาร์ทไม่ค่อยดีแล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ก็ตามที่ผมระบุไว้นะครับว่าให้ดูรหัส แบตเตอรี่เป็นหลักนะครับผม จะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ เราเลือกเลยนะครับโอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ